Matichon Podcast.
Matichon Podcast โฟกัสโลกรอบสัปดาห์ เมื่อโลกหนุนรัฐปาเลสไตน์หักพันธมิตรมะกัน-ยิว คำว่ารัฐปาเลสไตน์และแนวทางสองรัฐ เป็นประเด็นที่มีการถกเถียงมายาวนาน และต่อเนื่องมาหลายทศวรรษ แต่กลับไม่เคยบรรลุผลสำเร็จ ทำให้รัฐปาเลสไตน์มีสถานะแบบรัฐกึ่งรัฐ ซ้ำยังตกอยู่ภายใต้การทำสงครามกับประเทศอิสราเอล ที่ได้ลากยาวต่อเนื่องมากำลังจะเข้าสู่ปีที่สอง การโจมตีและการปิดล้อมฉนวนกาซาของอิสราเอล ที่ทำให้ชาวปาเลสไตน์เสียชีวิตกว่า หกหมื่น คน และกำลังเกิดภาวะอดอยากอย่างรุนแรงในฉนวนกาซา ยิ่งเป็นแรงกดดันให้ประเทศพันธมิตรหลักของสหรัฐ อย่างอังกฤษ ฝรั่งเศส และแคนาดา ออกมาประกาศว่าจะให้การรับรองรัฐปาเลสไตน์ในฐานะประเทศในเดือนกันยายนนี้ ถือเป็นแรงสั่นสะเทือนครั้งใหญ่และสัญญาณว่าจุดยืนของชาติมหาอำนาจโลกในเรื่องอนาคตของชาวปาเลสไตน์ได้เปลี่ยนไปแล้ว อย่างไม่ไว้หน้าพันธมิตรใหญ่อย่างสหรัฐและอิสราเอลอีกต่อไป หนึ่งเดือนหลังจากที่อิสราเอลและกลุ่มฮามาสได้เปิดฉากทำสงครามในฉนวนกาซาเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันยี่สิบสาม นายแอนโทนี บลิงเกน รัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐในขณะนั้น ได้เสนอ Five Tokyo Principles ในการประชุมกลุ่มประเทศอุตสาหกรรมชั้นนำ เจ็ด ชาติ หรือ จี เจ็ด ซึ่งเป็นเงื่อนไขของสหรัฐ ในปฏิบัติการทางทหารของอิสราเอล ซึ่งระบุว่าไม่ให้มีการบังคับพลัดถิ่น ไม่ให้อิสราเอลยึดครองฉนวนกาซาหลังสงครามยุติลง จะต้องไม่มีการปิดล้อมฉนวนกาซา การบริหารฉนวนกาซาจะต้องอยู่ภายใต้การนำของชาวปาเลสไตน์เท่านั้น และกลุ่มฮามาสจะต้องไม่มีบทบาทในฉนวนกาซาอีกต่อไป แต่ความเป็นจริงของสถานการณ์ในฉนวนกาซาตอนนี้ ดูเหมือนว่าสิ่งที่สหรัฐนำเสนอไม่ได้เกิดขึ้นจริงแม้แต่เรื่องเดียว เพราะประธานาธิบดีสหรัฐโดนัลด์ทรัมป์ได้เสนอแนวคิดให้สหรัฐเข้ามายึดครองฉนวนกาซาเพื่อเปลี่ยนฉนวนกาซาให้เป็นริเวล่าแห่งตะวันออกกลาง ซึ่งพูดถึงการบังคับย้ายถิ่นฐานชาวปาเลสไตน์ให้ออกจากถิ่นอาศัยเดิม แม้ว่าทรัมป์จะพับเก็บแนวคิดดังกล่าวไปอย่างเงียบๆหลังเดินทางเยือนตะวันออกกลางในช่วงไม่กี่เดือนก่อน แต่สหรัฐก็ไม่มีแนวทางที่ชัดเจนเกี่ยวกับอนาคตของฉนวนกาซาหลังสงครามสิ้นสุดลง ขณะที่นายกรัฐมนตรีเบนจามิน เนทันยาฮูของอิสราเอล ปฏิเสธแนวทางสองรัฐ และยึดมั่นว่าองค์การบริหารปาเลสไตน์จะไม่มีส่วนบริหารในฉนวนกาซา ส่วนรัฐบาลอิสราเอลสายขวาจัดผลักดันให้อิสราเอลยึดครองฉนวนกาซาอย่างถาวร ขับไล่ชาวปาเลสไตน์ออกไป และตั้งชุมชนชาวยิวในฉนวนกาซาแทน อิสราเอลและสหรัฐยังผนึกกำลังกันจัดตั้งมูลนิธิมนุษยธรรมเพื่อกาซาหรือ จี เอช เอฟ ให้เป็นกลไกหลักในการแจกจ่ายความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมในฉนวนกาซา หลังอิสราเอลได้ปิดล้อมฉนวนกาซาไม่ให้ความช่วยเหลือเข้าไปในพื้นที่ได้ โดยโครงการ Integrated Food Security Phase Classification หรือ ไอ พี ซี ขององค์การสหประชาชาติ หรือ ยู เอ็น บอกว่า ชาวปาเลสไตน์ในกาซากำลังเผชิญกับโรคระบาดและภาวะขาดสารอาหารอย่างเป็นวงกว้าง มีผู้คนอดอยากมากขึ้นเรื่อยๆ แม้ว่าอิสราเอลจะพยายามปฏิเสธในเรื่องนี้ แต่ภาพเด็กชาวกาซาและชาวปาเลสไตน์ถูกยิงระหว่างมารับอาหาร กลับถูกเผยแพร่ไปทั่วโลก ประเทศฝรั่งเศสและซาอุดีอาระเบียได้จัดการประชุมที่สำนักงานใหญ่สหประชาชาติที่นครนิวยอร์ก เพื่อรื้อฟื้นแนวทางแก้ปัญหาสองรัฐ ซึ่งฝรั่งเศสได้ออกมาประกาศว่าจะให้การรับรองรัฐปาเลสไตน์ในเดือนกันยายนนี้ ตามด้วยอังกฤษที่จะให้การรับรองรัฐปาเลสไตน์หากอิสราเอลไม่ยอมหยุดยิง แก้ไขสถานการณ์ที่เลวร้ายในฉนวนกาซา เปิดทางให้ ยู เอ็น เข้ามาส่งความช่วยเหลือเข้าไปในฉนวนกาซาอีกครั้ง แสดงความชัดเจนว่าจะไม่ผนวกเขตเวสต์แบงก์เข้าเป็นส่วนหนึ่งของอิสราเอล และมุ่งไปสู่แนวทางแก้ปัญหาสองรัฐ ต่อมาประเทศแคนาดาและมอลตาก็ได้ประกาศว่าจะรับรองรัฐปาเลสไตน์ในเดือนกันยายนนี้เช่นกัน การประกาศหักดิบจากจุดยืนของสหรัฐและอิสราเอล สะท้อนให้เห็นถึงความไม่พอใจของหลายประเทศ ต่อแนวทางการดำเนินการของอิสราเอลในฉนวนกาซา หนึ่งในปัจจัยที่ทำให้หลายประเทศ อาทิอังกฤษและฝรั่งเศส ออกมาประกาศรับรองรัฐปาเลสไตน์ในปีนี้ มาจากแรงกดดันภายในประเทศทั้งจากสาธารณชนและในรัฐสภา ที่ไม่พอใจกับสถานการณ์ความอดอยากในฉนวนกาซาที่รุนแรงเกินกว่าจะมองข้ามได้อีกต่อไป บีบให้อังกฤษต้องเปลี่ยนท่าทีของตัวเองในเรื่องปาเลสไตน์ นายเวส สตรีทติ้ง รัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุข ได้กล่าวเรียกร้องให้รัฐบาลอังกฤษให้การรับรองรัฐปาเลสไตน์ในขณะที่ยังเหลือรัฐปาเลสไตน์ให้รับรอง ด้านเซอร์เคีย สตาร์เมอร์ นายกรัฐมนตรีอังกฤษกล่าวว่า นี่คือเวลาที่เราควรออกมาทำอะไรสักอย่าง เพราะโอกาสที่จะเกิดแนวทางแก้ปัญหาสองรัฐเริ่มเลือนลางออกไป แน่นอนว่ารัฐบาลอังกฤษรู้ว่าเนทันยาฮูไม่มีทางที่จะดำเนินแนวทางสันติภาพเร็วๆนี้ การประกาศรับรองรัฐปาเลสไตน์จึงเป็นแนวทางที่อังกฤษต้องใช้อย่างเลี่ยงไม่ได้ จนถึงตอนนี้มีสมาชิก ยู เอ็น หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ชาติจากทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ชาติ ได้ให้การรับรองรัฐปาเลสไตน์แล้ว โดยในปี สองพันยี่สิบสี่ ประเทศสเปน ไอร์แลนด์ และนอร์เวย์ ประกาศรับรองรัฐปาเลสไตน์ ขณะที่ชาติสมาชิกองค์การสนธิสัญญาป้องกันแอตแลนติกเหนือหรือนาโตทั้งหมด สามสิบสอง ชาติ ในจำนวนนี้มี สิบสี่ ชาติที่ให้การรับรองรัฐปาเลสไตน์ ขณะที่ในกลุ่ม จี ยี่สิบ มี สิบ ประเทศที่ให้การรับรองรัฐปาเลสไตน์ ซึ่งในปีนี้จะเพิ่มขึ้นเป็น สิบสาม ประเทศ หากอังกฤษ แคนาดา และฝรั่งเศส ให้การรับรองอย่างเป็นทางการในเดือนกันยายนนี้ สายย่อยลงมาถึงคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ หรือ ยู เอ็น เอส ซี ที่มีสมาชิกถาวร ห้า ชาติ คือ อังกฤษ จีน ฝรั่งเศส รัสเซีย และสหรัฐ นั้นจะมีเพียงสหรัฐเพียงประเทศเดียวที่ไม่ให้การรับรองรัฐปาเลสไตน์ ทั้งอังกฤษและฝรั่งเศสออกมาเรียกร้องให้ประเทศอื่นๆ ให้การรับรองรัฐปาเลสไตน์มากขึ้น ด้านประเทศเยอรมนีซึ่งเป็นชาติมหาอำนาจในยุโรป และพันธมิตรใกล้ชิดกับอิสราเอล ยังคงสงวนท่าทีในเรื่องนี้ โดยบอกว่าการรับรองรัฐปาเลสไตน์จะเป็นหนึ่งในขั้นตอนสุดท้ายในแนวทางสองรัฐ แต่เยอรมนียังไม่มีแผนที่จะรับรองรัฐปาเลสไตน์เร็วๆนี้ ส่วนโอกาสที่สหรัฐจะรับรองรัฐปาเลสไตน์แทบจะเหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เพราะอิสราเอลเป็นพันธมิตรใกล้ชิดของสหรัฐ แต่แรงกดดันจากนานาชาติที่มากขึ้น จะบีบให้ทรัมป์โน้มน้าวเนทันยาฮูให้เปลี่ยนแนวทางในปฏิบัติการทางทหาร และอนาคตของฉนวนกาซา ยอสซี่ เมเคิลเบิร์ก ผู้เชี่ยวชาญด้านตะวันออกกลางของ Chatham House สถาบันคลังสมองด้านกิจการระหว่างประเทศ ให้ความเห็นว่าประเทศส่วนใหญ่ในโลกสนับสนุนรัฐปาเลสไตน์ แต่นั่นกลับไม่เพียงพอที่จะทำให้รัฐปาเลสไตน์ถือกำเนิดขึ้นได้จริง ตัวชี้วัดที่สำคัญที่สุดคือ ยู เอ็น เอส ซี แต่การที่ทรัมป์มีจุดยืนที่หนักแน่นในการยืนเคียงข้างอิสราเอลอย่างเหนียวแน่น ทำให้โอกาสที่จะเกิดรัฐปาเลสไตน์ยังคงมืดมนต่อไป
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ